The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี สวัสดีปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะของปีนี้เลย เป็นยังไงกลับมาจากเที่ยวหรือยังทุกคน ถ้ากลับมาจากเที่ยวเนี่ยอย่าลืมดูคลิปผมด้วยนะคลิปนี้ หรือถ้าใครยังไม่กลับมาจากเที่ยวแล้วตอนนี้เที่ยวอยู่แล้วแบบไถ YouTube ดูเนี่ย ก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปผมด้วย กับปี สองพันยี่สิบหกนะแล้วก็วันนี้เกมเนี่ยเขามีอีเวนต์จริงๆอีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ที่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ผมเนี่ยกะจะดองไว้ทำปีนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ สองพันยี่สิบหก ไงก็คือปีนี้เลย กับอีเวนต์ Lifepoints สองพันยี่สิบหก โอ้โห นี่คือเป็นอีเวนต์ค่อนข้างจะปั่นมาก เราจะเกิดมาแล้วก็มี Life Point สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่เริ่มเลย กับ Duel Trial อันนี้นะครับ Tryout Duel กับ Life Point สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ถ้าใครแบบเล่นยิง Life Point นี่คือหวานเจี๊ยบเลยนะ
Yeah, boy.
และดูของรางวัลที่ได้ ชนะรอบแรกรอบสองแล้วก็รอบสามโอ้โห เรียกว่าปั่นจัด รอบแรกนี่ยี่สิบรอบที่สองนี่ยี่สิบหกรวมกันเป็นสองศูนย์สองหกขอบคุณนะ <laughs> ทีหลังไม่ต้อง คือถ้าให้อย่างนี้ให้เป็นสองพันยี่สิบหกแบบว่าเป็นเพชรมาเลยดีกว่า แบบเขียนในช่องเดียวเลยดีกว่า ใช่ไหมลุงโค ถ้าอย่างนี้มันเท่ากับว่าสี่สิบหกเพชรเองนะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีซองของไอเมงนี่ซองไอเมงเรียกว่าปั่นจริงๆ ก็ในแพ็คนี้ก็จะมีพวกแบบ hand trap นะ เป็นรวมเหล่า hand trap นะแพ็คนี้ และ deck ที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ย ก็เป็น deck นี้เลยทุกคน deck ปืน life แล้วก็ยิง life ด้วย <laughs> เป็นไง คือจะให้ตีความของ deck นี้ก็คือเราไม่อยากจะหยุดอยู่แค่ สองพันยี่สิบหก แค่นี้ เราก็ต้องฟื้น life เพื่อไปสู่อนาคตนี่ โอ้โห คิดได้ไง <laughs> จารย์หมีคิดได้ไง เราจะมาหยุดแค่ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ใช่ไหม คือถ้าไปยิง life point เนี่ย เท่ากับปีนี้คือปีสุดท้ายไง แต่ถ้าเราจะหยุดแค่ปีนี้มันไม่ได้ เราก็ต้องฟื้น life ไปเรื่อยๆ สองพันยี่สิบหก แบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะ คิดได้ไงเนี่ยจารย์หมี คือเรียกว่าคนดีจริงๆ ถ้าไม่ใช่คนดีไม่ใช่ช่องผม ตัว key ของ deck เราเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ พ่อ หนุ่มหน้าตูดหัวเขียว
Hello there.
เป็นตัวที่ถ้าตัวเนี้ยเปลี่ยนมือก็คือให้ฝ่ายคุม จากเราให้ฝ่ายคุมเนี่ย เราจะได้ฟื้น life สามพัน life point เลยนะ โอ้โห บอกเลย ฟื้น life สามพัน life point ของจริงเยอะมากนะสามพัน life point นะเราจะเล่นกับเชียนสปายนะก็คือ monster ของเราเนี่ยให้ฝ่ายเราจะได้ life point สามพันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นมาร์คชอปเปอร์ มาร์คชอปเปอร์เนี่ยเมื่อทำลาย monster จาก battle ของอีกฝ่ายได้เราจะยิง life point อีกฝ่าย สองพัน life point นี่คือตัวแบบ ตัวปั่นที่ถ้าอีกฝ่ายโดนตีเมื่อไหร่เองจะโดนเราจะเล่น combo กับ Moon Mirror Shield เพราะว่าพลังมันน้อยมากมันหนึ่งร้อยเองเราให้ตัวนี้ไปแล้วก็ตีตัวนี้ไม่ตุยด้วยเราก็ต้องใช้ combo กับ Moon Mirror Shield นะให้พลังมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งร้อยเสมอนะคล้ายๆกับอวตารก็คือให้ตัวนี้ตีปุ้งเรียบร้อย สองพัน life point หนักๆแล้วก็จะมี Damage Eater Damage Eater เนี่ยเมื่ออยู่ในสุสานรีมูฟมันออกจากเกมเอฟเฟกต์อะไรที่จะยิง life point เราจะกลายเป็นฟื้น life point แทนก็คือเป็นตัว play safe ที่จะฟื้น life point จากในสุสานได้แต่ข้อแม้ก็คือต้องอยู่ในสุสาน เราต้องใส่ไอตัวของตัดมือไปด้วย Hand Destruction นะครับทำให้ใบนี้มีโอกาสตกสุสานได้นะแถมจั่วด้วยจากใบนี้ก็คือทิ้งสองจั่วสองนั่นแหละ มีตัวของ Spell Reactor แล้วก็ Trap Reactor สองใบนี้จะทำลาย Trap หรือว่า spell ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับยิงแปดร้อยนะ เอามาแบบเอามาปั่นๆนะสองตัวนี้ก็เป็น monster อีกหนึ่งตัวที่แบบสมัยหนุ่มๆเลยตัวเนี้ยไม่ได้ใช้นานมากๆแล้วนะครับก็เอามาใช้ในอีเวนต์นี้มีเหล่าไคจูแล้วก็ Rebel King Leonidas นะ ถือว่าเป็นกษัตริย์ในตำนานที่เมื่อมีการโดน damage take damage เมื่อไหร่ยกเว้นช่วง damage step เราจะลงตัวนี้จากในมือแบบพิเศษได้แล้วก็จะฟื้น life เท่ากับ damage ที่โดนแล้วก็จะไม่โดน damage อีกแล้วนะครับก็คือถ้าอีกฝ่ายยิง life point มาเราจะไม่โดน take damage นะก็คือเป็นตัว play safe เลยตัวนี้นะครับจากในมือจากเอฟเฟกต์นี้นะ ก็อย่างชอบนะตัวนี้นะเป็นตัวของโคตรดี และ spell ใส่ Chain Energy ใส่คุณตาโอแมนไปด้วย นอกจากจะฟื้น life แล้วยังยิง life point ได้ด้วยแล้วก็ Energy Absorb เป็นการ์ดดูด damage มาถ้าเราโดน damage เราก็จะเป็นฟื้น life point แทนโดยการ negate effect นั้นไปคล้ายๆกับตัวนี้นั่นแหละนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ negate แต่ว่าตัวนี้เป็น negate นะครับต่อ chain นะส่วน Extra Deck เราก็ไม่ได้เล่นนะครับเอามาจั่วเฉย อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราเอา deck นี้มาเล่นขำๆกันดีกว่ากับคอนเทนต์คลิปแรกเลยของปีนี้ สองพันยี่สิบหก กับ Life Point สองพันยี่สิบหก เมื่อเรามี Life Point แค่ สองพันยี่สิบหก มันจะเป็นยังไงก็มาไปดูกันฮะโอเค let's go มาวันนี้คือเรียกว่าเนี่ยตาเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยตาแรกของปีนี้เลย แล้วได้ก้อยเลยตาแรกของปี
ไอ้เหี้ยแค่
เป็นไง มาไง น้องก้อยมาหาพี่แน่ โอ้โหแล้วคือแบบได้ก้อยตาแรกนี่คือชอบจริงๆมาครับผม จวบให้ได้ไข่จูได้ตัวของหน้าตูดด้วย เกรเกิลนะ ปูนมิลเลอร์ชิลอ้าว มาถึงก็ยิงเลยหอยตัวก่อนเลยเหรอพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดดีโอ้โห มาถึงก็เอาเลยเหรอน้อง น้องชายอ้าวอย่างไงก็หวานเจี๊ยบ
วันนี้คือเรียกว่าเนี่ยตาเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยตาแรกของปีนี้เลย
ตาที่สอง ไอตาเมื่อกี้นี่คือแบบเริ่มก้อยนี่คือเกมจะเปลี่ยนเลยนะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เออออกหัวให้เป็นเริ่มก่อนมา พอเราออกหัวเนี่ย มันก็จะหวานไง นี่ไง ตาแรกของปีนี่คือตูแตกเลย <laughs> เปิดปีได้สวยดีนี่หว่า จั่ว เอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ตัวของลีโอไนดัสนะ ก็ได้อยู่แหละก็ได้อยู่แบบได้อยู่ที่แปลว่าได้ แล้วก็อีกฝ่ายนี่คือเรียกว่าแบบ ยิง Lifepoints ถึงๆนะดูทรง ไปแล้วก็ใช้ Pot Duality ก่อน เพื่อจะ search top deck ยังไง ยังไงอ้าวอย่างงี้ก็เอาดีน้องไป เดี๋ยวเราใช้ Hand Destruction เลยแล้วกันแนบตัดมือมาหน่อยตัดมือสวยๆคมๆอ้าวโหมดนี้มันยังยอมแพ้เลยคิดดูแล้วกัน พ่อหนุ่ม <laughs> มันยังไงมันสมาธิสั้นหรือยังไง อะไรครับเนี่ย มาตาที่สามขอหัวตึงๆเอาได้ก้อย คือแบบพอได้หัวก็ออกเกมพอได้ก้อยก็โดนยิงเลยพอย โอ้โหวันนี้มันคอนเทนต์จริงๆ นี่มันคอนเทนต์จริงๆ จั่ว โอเค Chain Energy มีเต่าด้วยแล้วก็มีคริกเกิล มาดิอีกฝ่าย
Hi.
แล้วก็คุณตาไง ยิงแปดร้อยคมคม เอาหน่อยเออโอ้โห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  โอ้สภาพ อะหมอบการ์ดอะหมอบต่อ ยังไงแล้วจบ turn โอแล้วเรา turn จั่ว Energy Absorb โอเคฮะ เราก็จะ ใช้ Trap Reactor เนี่ยลงไป นี่เลย เรียกว่า เรียกว่า โอ้ยสภาพ <laughs> เกมดี
ครั้งที่สามนี่แหละคือของจริง
เริ่มก่อนก็ออกกันเริ่มทีหลังตัวยังโดนยิงเลยพอยโอทีเค เรียกว่าคนไม่มีอนาคตจริงๆมาตาต่อไป King of Game เราก็เริ่มก่อนละทีอย่างเงี้ย จั่ว เฮ้ยมาไง King Leonidas มาอีกแล้วอะดิ มาเราก็ใช้ Duality เลยนี่เลยเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ลับก็คือถ้าใช้ปุ๊บอีกฝ่ายออกเกม อ้าอ้าวเราเอาชิเอ็นสปายมาหน่อยสินี่ เดี๋ยวดูนะทุกคนของ ผมเชื่อแล้วผมเชื่อแล้วว่าผู้เล่นยูกิเนี่ยถ้าส่วนใหญ่เลยในเกมนี้นะเฉพาะในเกมนี้นะสมาธิสั้นไม่คือออกเกมกันยับยับ มันเป็นเหตุผลที่ว่าผมไปเล่นเขาดาวกับบอทเพราะว่าเจอผู้เล่นอย่างนี้ เรียกว่า สมาธิสั้นนะครับนี่เลยพ่อหนุ่มคนนี้ก็สมาธิสั้นเหมือนกันแต่ถ้าสายตาสั้นในชีวิตจริงเนี่ยเอาแว่นไปใส่กับพ่อหนุ่มคนนี้นะกับ OPHTUS Spitfire แว่นดีๆที่มา protect แสงสีฟ้าเวลาเราเล่นเกมเวลาเราตัดต่อเวลาเราทำงานก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันป้องกันได้ดีจริงๆนะครับกับเลน Retina X Amber ป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีกว่าเลนส์ปกติทั่วไปถึง หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะเรียกว่าของจริงกับเลนส์สีส้มอันนี้ของดีใครที่อยากจะได้แว่นทำงานแว่นใส่เล่นเกมใส่ทำงานนานๆไปเวลานานๆเนี่ยก็รุ่นนี้เลยนะครับไปสั่งกันได้นะที่เพจ OPHTUS นะครับหรือว่าที่สยามซอยห้าไปลองตัวจริงไปลองจับตัวจริงหรือว่าไปสอบถามพนักงานหน้างานก็ได้นะและใครจะซื้อแล้วจะควักตังค์แล้วก็อย่าลืมเลยใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหมีน้อยหรือว่าบอกมาในช่องผมก็ได้นะครับช่องจารหมีได้รับส่วนลดเหมือนกันนะก็ฝากกันเลยแล้วกันกับแว่นดีๆอย่างนี้ที่มา protect แสงสีฟ้าแล้วก็มา protect เวลาใครลำเนี่ยลำนานๆต้องหาอะไรมาใส่กับ OPHTUS Spitfire อ่ะ <laughs> เรียกว่าชนะแบบฮะ แบบฮะเลยไปต่อ ออกหัวตึงๆนี่ อยากเล่นออกหัวตึงๆเราก็เริ่มก่อนไปออกหัว มา
Nice.
จั่ว อ่าตัดมือนะครับไอไอ pot นี่อีกแล้วเหรอ ไอ pot นี่คือเป็น pot ที่มีเอฟเฟกต์ลับก็คือถ้าใช้อีกฝ่ายจะออกเกมเป็นเรียกว่าเอฟเฟกต์ลับนะอันนี้ Damage Eater โอเคเราใช้ pot Duality ก่อนอะ มา เปิด top deck สักหน่อยเออเออของโคตรดีอะ ซึ่งตัวที่เราจะเอาขึ้นมือเนี่ย ถ้าดูจากการ์ดในมือแล้ว ผมว่าเอา Extravagant ขึ้นมือดีกว่า ไว้ใช้ turn หน้า แล้วก็ Hand Destruction ไปเพื่อเอา Damage Eater เนี่ยทิ้งลงไปเนาะ แล้วก็ Trap Reactor ไปอีกฝ่ายต้องทิ้งสองแล้วก็จั่วสองมา ทิ้งทิ้งก่อนเลยอ่า Firecracker แล้วก็จั่วสอง โทษทีไอ้น้องพี่มันมีอนาคตอ่ะเนาะ อ้าวก็ยิง life point กันยับยับเลยอะไรอย่างงี้มาแล้วก็ฟื้น
Yeah, boy.
life point เลยแล้วกันแหนบนี่เลยฟื้นห้าร้อยคนเรามันมีอนาคตอ่ะเนาะฟื้นไปห้าร้อยปีแล้วก็ห้าร้อยปี แน่นๆจุกๆมาคนเรามันมีอนาคตก็อย่าห้ามพี่ นี่เลยคุณตา แล้วก็เดี๋ยวเรารอใช้ตัวนี้ด้วย ลีโอเนดัสด้วยโอ้ย Dark Room ว่ะเอา Dark Room มาด้วยนะอีกฝ่าย แล้วอุ้ยลงมาตีเลยอ่ะ เฮ้ยมันยิงห้าร้อยมันยิงห้าร้อยไงก็โดนห้าร้อยหรอ เออเออ ห้าร้อยโดนอีกแล้วก็เอฟเฟกของ Level King
จัดมาดิ
เลโอไนดัสลงไป เออมาไอ้น้อง อ้าวยิงต่ออย่างงี้ยิงต่อคนมันอยากยิงเอฟเฟกของ Damage Eater ทำงานขอฟื้น life แปดร้อย <laughs> อย่างก่อน นี่ไงจะมายิงเลยพอพี่หรอเพื่อนอ้าว <laughs> ออกเกมเลยว่ะโอ้เกม นี่ไงเรียบร้อยไม่ยอมให้ตีด้วยออกเกมเลยเว้ยคือชอบมากเลย <laughs> มาเราก็เรียกว่าครบแบบละละเร็ว สามตาชนะแบบ easy เลย มาไหน ดูโอ้โห แพ็คแรกของปีนี้นี่คือเปิดกาชาแพ็คแรกเลย ของปีเลยเป็นไงไหนดูซิ มาไหม ยู อาร์ ขอดูหน่อยลูด ก็ตาต่อไป เริ่มทีหลัง เริ่มทีหลังเพลินๆ หรือว่าให้เราเริ่มก่อนก็ได้นะ ดีๆนะให้เราเริ่มก่อนก็ได้เออเริ่มทีหลังก็ได้ จั่ว อ่ะ โอเค ก็มีคุณตาสองแล้วก็ Trap Reactor มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ยิงมาก่อนเลยโอ้โหยิงมารัวๆยิงมารัวๆ ยิงมารัวๆ พ่อมึงจริง ได้หัวไป มา ขอแบบการ์ดสวยๆไอตูดเราต้องได้โชว์อ่ะจริง วันนี้ มันจะไม่ออกออก <laughs> เกือบได้โชว์แล้วอีกฝ่ายออกเกมก่อนอ่าโอเคไอใบนี้มาอีกแล้วเหรอ ไอใบนี้มามันเป็นคำสาปนะใบเนี้ยไอฝ่ายนี่คือเห็นแล้วกลัวดูหน้านะหน้าน่ากลัวมากนะดูหน้า ไป เราก็ใช้ Duality เปิดหน่อยเปิดหน่อยตัดมือรัวๆเลยว่ะ อ่ะเราก็เอาตัดมือแล้วกันมา แต่คงไม่ค่อยได้ใช้ เราเปิดโอเมนก่อน เพื่อเราจะฟื้น life ยังไงล่ะห้าร้อยน่ะ นี่ไงฟื้น life ไปก่อนแล้วก็ Spell Reactor ลงไป หมอบการนี้ไว้ play safe หมอบด้วย แล้วก็เปิดนี่ Chain Energy จบ turn โอ้โหคือบอกกันเลยอีกฝ่ายใช้ปุ๊บโดนปั๊บ
Yeah,
นี่นะมี Energy Absorb ด้วยนะอีกฝ่ายยิง life มาก็โดนมาไม่มี Extra Deck อย่างนี้ไม่รู้ deck อะไรนะครับ แล้วยังไงก็หมอบการ์ดด้วยอีกฝ่ายเออหมอบหมอบต่อไหมอ้าว อ้าวอย่างงี้อย่างงี้ก็ขอสักหน่อยละกัน ยิง life ห้าร้อยไม่เป็นไรนะครับเรายิงคืนไงโดนแปดร้อยฝ่ายฟื้น life ห้าร้อยมันก็จะเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะยี่สิบหกเด็เจ็ดร้อยยี่สิบหก โอเคโอ้เลโน turn Draw โอแมน ยังไงอีกฝ่าย นี่เลยเดี๋ยวฟื้น life โชว์เลย <laughs> เดี๋ยวฟื้น life โชว์ อ้าวเอาหน่อยโอ้โห Curse of Darkness ว่ะ หืม Curse Curse of Darkness ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้คุณตาเอฟเฟกต์ทำงาน ฟื้น life ก่อนนี่ ฟื้น life พันหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ใช้นี่เลย ก็เราใช้เวทใช่ไหม ก็โดนหนึ่งพันโอเคโอ้โห แต่ฟื้นไง คือคนมันอยากฟื้นคนมันมีอนาคตอ่ะเพื่อนโทษทีนะ คนมีอนาคตจัดอะเด แล้วก็จบเธอเลยเป็นไง หวานเจี๊ยบนี่ไม่ตีด้วยไม่ใช้ตัวนี้ตีด้วยเราแบบมีศักดิ์ศรีพอ เล่นปุ๊บโดนปั๊บอะบอกเลยเล่นปุ๊บโดนปั๊บ ไอ้ฝ่ายเชเวทไม่ได้แล้วนะก็คือไม่ได้แล้วนะเพื่อน ตานี้ขอแบบบันเทิงหน่อยดิ นี่ไง Spell Reactor เอฟเฟกต์โอแมนต่อ แล้วก็เอฟเฟกต์โอแมนต่อ อ้าวชอบใช่ไหมเล่ายิง life point หน้า เป็นไง คนเรามันต้องมีอนาคตกันบ้างใช่ไหม คนเราน่ะมันต้องมีอนาคตกันบ้างเนาะเพื่อนเนี่ย ยังไงอ่ะคนนี้คือถ้าอยากจะทำลายบอร์ดเราไม่น่าได้แล้วเพราะว่าห้าร้อยใช่ไหมโดนห้าร้อยนี่โดนอีกแปดร้อยก็ life point โดนอยู่ดีถ้าใช้ฮาปี้มา แล้วก็ยิง life ว่ะซึ่งเราจะโชว์เหนือด้วยกัน negate effect จาก Energy Absorbing Negate เนี่ย <laughs> อีกแฝกเขาแบบว่า ตุยด้วยตัวเองตุยแบบ ตุยด้วยตัวเอง ก็ จี จี คนนี้ไม่ออกเกมแต่เลือกที่จะตุยด้วยตัวเองก็ถือว่าชอบ จี จี มา เป็นบูบูลีแบบบูลี นี่มันบูลีว่ะ มาครับบูลีนี่ก็เป็นหนึ่งในบอทนะ ในบอทของเกมนะไอตัวนี้ แต่นี้ไม่ใช่นะ จั่ว Moon Mirror Shield Damage Eater โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ Damage Eater ป้องกันเลยอะ มา ป้องกันไปก่อน Damage Eater หมอบ Moon Mirror Shield ไว้สองใบแล้วก็เปิด Chain Energy มา จบ turn มา ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาตีเราตุยป่ะนะถ้าตีเราตุย Damage Eater จะได้ลงสุสานนะครับมันจะได้แบบ มีการฟื้น life ถึงๆ ใช้การ์ดมาเลยห้าร้อยก่อนห้าร้อยไปก่อนใช้การ์ดเอออีกฝ่ายก็มีเหมือนกัน อ้าวเดี๋ยวนะบูริ <laughs> อย่างงี้เปิดอย่างงี้คือโดนพันหนึ่งเลยนะเพื่อนไอ้นี่ต้องเปิดใบสุดท้ายนะถ้าจะเล่น Chain Energy ด้วยกันเองอะหรือว่าต้องไม่ต้องเปิดเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีอยู่ในสนามแล้วไงคือถ้าเปิดอีกเนี่ยมันก็เท่ากับบวกหนึ่งพันเลยนะเพื่อน ไม่ได้แล้วนะบูริอย่างเงี้ยอย่างนี้เล่นไม่ได้นะ คือใช้ปุ๊บโดนเลยเนี่ย อ่าเรียบร้อยอย่างนี้โดนโดนโดนบูริโดน ไม่ได้แล้วอย่างงี้ จากจะใช้สามใบเหลือใบเดียวอะดีโอเค จั่ว นี่แหละของดี มา เราก็จะใช้ต่วง Damage Eater เนี่ย
Hello, motherfucker.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด Moon Mirror Shield ให้ด้วยเลย <laughs> Play safe ตีตีทีละร้อยอะดิ <laughs> ดูหน้า อย่าบอกนะว่าไอตัวนี้จะปิดอีกฝ่ายได้นะหน้าตา คือ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเองเนี่ยที่แบบจะมีประวัติปิดอีกฝ่ายได้โดยการตีโดยตรงหนึ่งร้อยเนี่ย ชอบจริงๆมา ก็จะเก็บไว้แบบให้มันลงสุสานแล้วหน่อยนึกว่าอีกฝ่ายมันจะลงมอนมาตีเราจะได้แบบ play safe ได้ อ้าวอย่างงี้เล่นการ์ดไม่ได้นะอีกฝ่ายลงไม่ได้แล้วด้วยเนี่ยมันไม่ให้ลงเนาะก็คือ life point ไม่เหลือนะครับ แล้วการ์ดที่หมอบหนึ่งคืออะไรอะนะวูลี่นะ โดนทีละร้อยไปดิอย่างงี้ เรียบร้อย เล่นไม่ได้ จี จี มาอีกสักตาแล้วกันตาสุดท้าย ของวันนี้หลายตาเลยนะวันนี้นะ มาครับเซโร่เซโร่คุง ได้ก้อยเลยนะตาสุดท้าย มาจั่วการ์ดขึ้นมา มีตัวของคิงเลโอไนดัสมีแทร็ปเลกเตอร์ไอสองตัวนี้คือนอกจากโดนทิ้งทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไอตัวนี้ก็ต้องตี แล้วก็ยิงตุมาพันหนึ่งเลยเอฟเฟกต์ของเลโอไนดัสทำงาน ลงไปเลยวู้ฮู้แล้วก็ฟื้น life โอ้ ยังก่อนคนเราต้องมีอนาคตใช่ไหม มันต้องมีอนาคตอยู่แล้วเนี่ยไม่โดน damage ด้วยเนี่ย <laughs> ไม่โดน damage ว่ะ อย่างงี้ว่ะเซโร่บอย ยิง life point ไม่ได้อะเดียว
No, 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 no.
ก็ออกไปเลยไง จี จี เป็นยังไงครับผมวันนี้นะเล่นให้ดูขำๆแล้วกันกับ Lifepoints สองพันยี่สิบหกนะหรือว่าสองพันยี่สิบหกนะครับก็สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผมวันนี้วันดีตาแรกก็แตกเลย วันดีจริงๆเนาะก็ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอีเวนต์เนี่ยก็ลองไปเล่นดูผมว่าสนุกดีนะอีเวนต์นี้นะครับก็ถ้าใครเริ่มก่อนเท่ากับชนะไปเลยเพราะว่ายิง life กันเพลินๆเล่น deck ฟื้น life นะอีกฝ่ายก็จะท้อพอท้อก็คือออกเกม เป็นแบบสมาธิสั้นเป็นเด็กสมาธิสั้นนะก็เป็นไงนะเสียดายว่าไอตัวตูดตัวนี้มันเราไม่ได้โชว์พอจะได้โชว์เนี่ยอีกฝ่ายมันออกหรือว่าตัวของชอปเปอร์นี้ก็ไม่ได้โชว์การยิง Lifepoints สองพันนะครับมีแค่ตัวนี้ Damage Eater เนี่ยที่ได้โชว์อยู่แล้วก็พวก Spell Reactor กับ Trap Reactor นะครับก็ได้อยู่นะ spell นะยิงแปดร้อยนะชิวๆแต่ตัว key ก็คือคุณตาวันนี้เป็นการ์ดคุณตาเป็นการ์ด key เลยเนาะก็โอเคใครที่ชอบนะครับในคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับปีใหม่ปีนี้กันอีกสักครั้งละกันนะครับกับช่องเรานะช่องที่เดินทางมาถึง หนึ่งแสนสองหมื่น sub แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับจริงๆไม่ต้อง donate มาก็ได้แต่ขอแค่กดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยละกันนะครับหรือถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยตั้งแต่แรกจนจบอ่านทุกคอมเมนต์ยกเว้นไอคลิปเก่าๆที่ทุกคนไปเม้นต์กันแบบคลิปปีสองปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่เด้งเตือนใน YouTube ว่าคนเม้นต์ นะแต่ถ้าแบบคลิปใหม่ๆเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแต่แค่ยังไม่ได้กดหัวใจให้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยไปกดย้อนหลังทีหลังให้ละกันแต่ผมอ่านหมดแล้วทั้งใน Shorts TikTok ทั้งใน Shorts YouTube ทั้งใน YouTube ที่เป็นคอมเมนต์ปกตินะครับที่เป็นคลิปคอมเมนต์ผมก็อ่านแล้วนะผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์เนาะก็โอเคใครชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยละกันก็ Happy New Year กับหลายๆคนวันนี้ด้วยแล้วว่าเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに、孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。
流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ。君と同じように世界が少しだけ違って見える。星たちに結ばれて壊れた部分が癒されてゆく。君を見つけた夢が広がる場所で、私たちが語った物語の中で、悲しみと涙を越えて君を見つけた。時を超えて君を見つけた。だからここにいる。迷わずに静寂の中で君を見つけた。この瞬間痛みは消えて、君と共に新たな未来へ進む。